เกินต้านไอซ์ อภิษฎาสวมบิกินี่สีน้ำเงิน อวดหุ่นสุดปัวปังจนลืมดูวิวด้านหลัง เมื่อวาน 2 ตุลาคมเพิ่งจะลงภาพชุดว่ายน้ำวันพีซสีขาวสุดเซ็กซี่ ขโมยใจชาวเน็ตไปหยกๆ วันนี้จัดอีกเซตหวานๆ เรียกได้ว่าสาวไอซ์ อภิษฎาเครือคงคา แรงดีไม่มีแผ่วจริง โดยสาวไอซ์ อภิษฎาได้โพสต์รูปตัวเองในชุดบิกินี่สีน้ำเงินตัวจิ๋วพร้อมกับอวดวิวท้องทะเลที่หมู่เกาะอ่างทอง พร้อมแคปชั่นว่า View on top #หมู่เกาะอ่างทอง #ดีใจที่ได้มาตอนนี้ แก่กว่านี้ไม่ปีนแล้วนะ #วิวคุ้มค่าเหนื่อย #Thailand แต่ดูเหมือนว่าแฟนๆที่เข้ามาไม่มีใครสนใจวิวด้านหลังกันแล้ว เรียกได้ว่ากระหน่ำกดไลค์สาวไอซ์แบบรัวๆกันเลยทีเดียว ก็หุ่นปัวปังขนาดนี้ใครไหวไปก่อนเลยจ้า ขอขอบคุณภาพไอซ์ อภิษฎาภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวมติชนออนไลน์ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ